สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะพบกับหวีสวีเดนค่ะมื้อนี้หวีมาย่างออกกำลังกายจ้าแต่พอดีเหลือบมาเห็นต้นมะเฟืองจ้าและต้นมะเฟืองหวานพร้อมจ้าเพราะว่ามื้อนี้มาย่างกับหมู่เนาะค่ะเนาะหมู่ก็เลยบอกจริงๆแล้วก็บ่ได้มองเห็นหรอกค่ะย่างอย่างเดียวจ้าถ้าเบิ่งได้ว่าหวีสิเก็บจังใดค่ะสิเก็บได้บ่ โอ้โห เห็นไหมพอดีจ้า ไม่บ่มีอันนี้เนาะถ้าเบิ่งว่าวีสิเอาลงได้บ่ จ้า พอดีเลย เดี๋ยวกินโชว์จ้ะ <laughs> มะเฟืองหวานจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ อ่ะ หวานอีหลีจ้ะ <laughs> แซ่บ คนถ่ายให้ก็น้ำลายไหลละ <laughs> ต้นนี้ก็มีจ้ะเนี่ย แต่ว่ามันน้อย เราก็มาสาไปพร้อมจ้ะเพิ่นสิเน่าแล้ว แต่ก็บ่เป็นหยังนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวพี่สิเก็บจ้ะเดี๋ยวคอยมาเบิ่งว่าสิได้หลายปานใด ก็สิเอาเฉพาะหน่วยที่ดีๆนะจ๊ะเนาะ เครื่องบินออกพอดีจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ว่าสิเสียงดัง ตรงนั้นที่เห็นเนี่ยตรงเนี้ยเป็นหอคอยจ้ะ เป็นมากระโดดร่ม ไปแล้วเครื่องบิน บินซ้อมทุกวัน แถวนี้ก็สิเป็นบ้านพักของตำรวจจ้ะ ตรงที่วีมาย่างนี่ก็คือ สนามบินน้อยๆที่เพิ่นมาลงจ้ะเนาะตอนนี้ก็บ่ได้ใช้แล้วสนามบินหม่องนี้ก็เลยให้เป็นลู่วิ่งจ้ะให้ประชาชนมาย่างออกกำลังกายได้จ้ะดอกไม้สีเหลืองๆนี่ดอกหยังก็บ่รู้สวยๆจ้ะตรงนี้ก็เป็นหอคอย สมัยน้อยๆเคยมาปีนแล้วก็โดดเล่นจ้า <laughs> แล้วแถบนี่ก็เป็นต้นบักเฟืองหมดทั้งนั้นเลยจ้ะสิมีบักเฟืองส้มบักเฟืองหวานจ้ะหน่วยน้อยๆสงสัยสิเป็นเปรี้ยวจ้ะแต่ว่านี่ล่ะเนาะมาย่างอย่างเดียวตาบ่หากินคันบ่ได้มานำหมู่นี่บ่ได้เห็นเลยจ้ะเนี่ยโอ้โหต้นนี้ดกจ้ะเนี่ยดกมากเลย นี่จ้ะมะเฟืองคุณน่ะโอ้ยเดี๋ยวเอิ้นหมู่มาเอาต้นนี้ดีกว่าจ้ะตรงนี้สิเป็นโครงการปลูกต้นไม้คนละต้นเนาะจ้ะเนาะเพิ่นเฮ็ดไว้ในค่ายตชด.จ้ะนี่จ้ะเป็นสวนผสมปลูกต้นไม้คนละต้นตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะขามจ้ะต้นมะขามนี่พี่น้องเห็นดอกสีส้มๆบ่จ้ะดอกสีส้มๆนี่ก็เป็นดอกจานตะวีทายบ่ถนัดปานใดบ่ค่อยกล้าเข้าไปในปานใดจ้ะก็บ่รู้ว่าเพิ่นห้ามเข้ามาบ่ <laughs> คิดว่าบ่ห้ามดอกจ้ะเพราะว่าให้เรามาเดินออกกำลังกายได้ก็คงจะให้มาเดินชมสวนได้อุ้ยเห็นแล้วจ้ะต้นดอกจานนี่เดี๋ยวพี่จะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเด้อค่ะอันนี้ก็คือต้นดอกจานจ้าพี่น้องจ้าต้นกล้วยก็มีคือหวีบอกแล้วจ้าเป็นโครงการของนายหลวงเนาะเพิ่นให้ปลูกต้นไม้คนละต้นอยู่ในที่ของตำรวจตระเวนชายแดนจ้าแต่มากหลายต้นดอกจานถ้ามันอยู่นำกันหลายๆเนี่ยสีส้มงามๆเลยค่ะพี่น้องค่ะฝั่งทางนี้ก็มีจ้ามีหลายอย่างจ้ะมีบักม่วงบักขามดอกไม้ผสมกันเนาะค่ะคือว่าปลูกคนละต้นเนาะต้นกล้วยต้นอ้อยก็มีจ้ะเนี่ยตาเหลือบไปเห็นต้นอ้อยเหรอ <laughs> ต้นอ้อยเพิ่นก็บ่ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ สวยงามมากจ้า อากาศกำลังดีจ้า ตอนนี้ก็ประมาณ9 โมงเช้าแล้วค่ะเนาะ โอ้โห อันนี้ก็อีกฝั่งนึงด้วยค่ะ นี่ต้นดอกจาน เพิ่นมีหลายต้นอยู่ประมาณเป็น10ต้นนะจ้า วีกระทายของแต่ละมุมให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ก็มุมหนึ่ง เมื่อกี้ก็มุมหนึ่ง ความชอบส่วนตัวด้วยค่ะ สวยมากเลย บ่ได้เห็นโดดแล้วจ้า โอเคค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้วีต้องขอลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เข้ามารับชม มาย่างออกกำลังกายนำกัน มาเก็บบักเฟืองนำกันเนาะค่ะ วีก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆของวีคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้วีขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย